เอามา เออ กินเยอะๆลูก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่อง
น้องเม็ดบัว
วันนี้เม็ดบัวจะมาทำอะไร นี่วันนี้น้องเม็ดบัวจะมาทำไก่ต้มน้ำปลานะครับ
อร่อยมาก
วันนี้พ่อหมึกจะทำให้น้องเม็ดบัวกิน
หิวมาก ใช่ไหม หิวมากใช่ไหม
อะไรนะลูก
หิวมากใช่ไหม ที่นอนเม็ดบัวก็จะอันนี้นะ
นี่ แรกนี่นะครับมีไก่ครับน่องไก่
น้องกะ
ไม่เอานะคะ แล้วก็เครื่อง แล้วก็พวกน้ำปลานะครับ หม้อต้มนะครับ อันดับแรก พ่ออาสากไว้ไหนวะ อาสากให้หน่อยสิ นี่ไงเห็นแล้ว นี่
ก็หนูโอ้ ตำปกปกกับปกกับปกปกปกใช่ไหม ตอนหนูเคยตำอ่ะ
นะครับทุบตะไคร้นะครับ เพื่อกินตะไคร้จะได้ออกนะครับเอาแค่2หัวก็พอ2หัวก็พอนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่ไปในหม้อนะครับ ต่อไปกระเทียมนะครับ กระเทียม ใส่กระเทียมไปเลย ใส่ไปสัก10 กีบ นี่นะครับนี่เห็นไหมนี่
ก็เสียบตา
ไม่แสบขาอันนี้เป็นกระเทียมเฉยๆลูกนี่นะครับใส่ไปเลย
ถ้าเป็นกระเทียมปัก สีแดง
แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเนี่ยใส่ไปเลย
<laughs> ทำไมบัวยังใส่เลย
แล้วก็เนี่ยครับ ข่า ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะนะคะ
สัก
แค่นิดเดียว
ซอยสามกีบพอนี่ครับ ซอยเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย
ไหน โอ้น่ากินมาก ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
แล้วก็ใส่เกลือ เกลืออยู่หลังบ้านอ่ะไปเอาเกลือให้หน่อย
ก็สีอะไร
สีขาวอยู่ในถุง ไปเร็วๆไปนะนั่งลงนั่งลง นั่งลงนี้นั่งนี่ ต่อไปใส่เกลือนะครับนี่เกลือนี่บัวใส่เกลือแบบไหน
น้ำพิมพ์เคยทำนี่นะ ใครๆก็เคยทำ
ใช่ เกลือเสร็จแล้ว ไก่
โอ้ยรถเอาไม่โดนนี่เลย
นะครับท่านผู้ชม เราก็มาเลาะตรงนี้ด้วย
ทำไมไม่ต้องใส่อันเนี้ย สาดออกมาให้
เลาะตรงข้อมันนะครับเป็นน่องไก่ เฮ้ยมีดไม่คมเลย
อันนี้ก็ใส่ถุงมือด้วยใช่ไหม
ครับมันจะได้เข้าไปในเนื้อ ตรงนี้มันจะได้สุกเข้าไปข้างใน ให้เห็นกระดูกเลยนะครับน้องๆนะครับจะสุกง่ายๆถึงกระดูกแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อ
เยี่ย เนี่ยเขาทำอย่างนี้
ชิ้นหนึ่งใส่เหมือนกัน
หินะใช่ไหม
ทำเหมือนกันเลยนะครับน้องๆ
ใช่ น้ำเดือดแล้ว
นี่นะเอาถังน้ำมาให้หน่อยค่ะ
<laughs>
นี่นะครับให้เห็นกระดูกนะน้องๆ แล้วก็ใส่ไปเลย
น้ำใส่
ทางน้ำลูก นี่นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมไก่นะครับ
ค่ะ
ใส่น้ำให้ท่วมไก่เลย โรยพริกไทยเม็ดไม่มีครับ เอาพริกไทยผงไปก่อนโรยนิดเดียวนะครับเดี๋ยว น้องเม็ดบัวจะกินไม่ได้นะครับ ให้พอมีกลิ่นก็พอนะครับ อ๋อ แล้วตามด้วยน้ำตาล นะครับน้ำตาล
แต่มันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> น้ำตาลทราย แล้วก็ใส่ซอสซีอิ๊วขาว
เย้
ซีอิ๊วขาว
มี ไข่
ซีอิ๊วขาวสัก2 ช้อน
ก็อะไรต่อคะ
อันนี้ครับซีอิ๊วหวานครับปรุงสีนะครับซอสหวานซอสหวาน
หวานเจี๊ยบ
อ ยากให้ สีเข้มมากก็ใส่มากให้สีเข้มน้อยพ่อหมึกใส่2 ช้อนนะครับถ้าน่องไก่แค่2 น่อง
ปลาแล้วทำไมไม่ใส่อันเนี้ย มันไม่อบก่อน
น้ำปลานะครับ
เป็นบัวเคยกินน้ำปลาแล้ว ใช่
น้ำปลาสัก1 ทัพพี
มีน้ำปลาเฉยเลย
1 ทัพพีนะครับ
มีน้ำปลาเฉยเลย
ปรุงรสด้วยคนอร์1 ก้อน
พ่อมีน้ำปลาเฉยเลย
นี่เหรอ น้องเม็ดบัวเหม็นน้ำปลา นะครับใส่ ผ่านไหมครับผงปรุงรสครับ จะแซ่บจะนัวก็อยู่กับอันนี้แหละครับ
เมื่อกี้ ไม่ เยอะๆเมื่อกี้มันหมดแล้วแต่ ซื้อมาใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่ครับ รสดีนิดหน่อย
เออรสดีนิดหน่อย
อ๋อไม่ต้องใส่เยอะ ครบแล้วครับเดี๋ยวไปต้มกันเวลาต้มนะน้องๆถ้ามันมีฟองออกมาเราก็ตักฟองออกนะครับ ฟองที่มันเดือดนะครับโอ้ผมลืมอย่างหนึ่งนะครับเพื่อความหอม รากผักชีครับ
แล้วของชีทำไมอ่ะ
นี่ครับ
พ่อลืมไปแล้วอ่ะ
ทุบนิดนึงนะน้องๆเพื่อมีกลิ่นหอมนะครับ ความหอมของรากผักชีจะได้ ออกนะครับเนี่ยครับ ทุบนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ไปเลย ไปต้มกันพ่อหมึกก็นำไก่ไปต้มแล้วนะครับรอมันสุกนะครับต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มให้พ่อหมึกนะครับเพราะว่าน้องเม็ดบัวกินเผ็ดไม่ได้
เรายังเป็นเด็กอยู่
ครกนะครับ
สากกระเบือครับ
นี่ครับ พริกครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ใส่เกลือนิดนึงนะครับเอาเม็ดบัวใส่เกลือให้หน่อย หยิบหยิบหยิบทำแบบนี้ ทำไม่เป็นเหรอ เดี๋ยวใครๆก็ทำเป็น ตามมาท่านผู้ชม ไม่พอครับท่านผู้ชมใส่ไปอีก สีแดง มาแดงสีแดง สีแดง ตามอีก นับ เอาหมดก็ตำพริกเสร็จแล้ว นี่ใส่ไปเลยครับ พ่อน้ำหนักกุลเหรอ กุลแบบไหนก็กุลแบบไหน ต่อไปตำกระเทียม ไม่บัวอยากลองเหรอเผ็ดเลยลูกพริก เนี่ยมันติดพริกเดี๋ยวมันแสบมือ ตำพริกระวังนะครับเด็กน้อยอาจจะกระเด็นเข้าตรงเข้าตาได้นะครับแสบเลยนะครับ เอาเหมือนก็ตำกระเทียมเสร็จแล้ว เอาเปลือกกระเทียมออกนิดนึง กระเทียมใส่ไป ก็กลิ่นหอม ต่อไปใส่อะไรดีนะ มะนาว นับมะนาวเอาเม็ดออกด้วยนะครับ ครับ เหรอ อ่ะมากินท่านผู้ชมดูดิลองดูลองดู ไม่เห็นเป็นไรเลย นี่นะ มะนาวใส่ไปแล้วครับหนึ่งลูกใส่ไปอีก ครึ่งลูก เดี๋ยวแกะน้ำปลานะครับ สัก2ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวนะครับ เติมความเป็นซีฟู้ดเข้าไป แล้วก็ขาดไม่ได้คือ ผงอูมามิ แม้ผงอูมามิพ่อนี่แล้วผงอูมามิผงอูมามิ ใส่น้ำอุ่นผมไม่ใส่ครับใส่น้ำธรรมดานะครับ2ช้อนโต๊ะพอแล้วเราต้องไปเติมน้ำที่ว่าเป็นน้ำที่เราต้มไก่นะครับ หรือไม่ก็ไปเติมน้ำอุ่น แซ่บ เติมความหวานของน้ำตาลนิดนึงนะครับ อันนี้ผมทำกินเองนะครับ บ้านไหนไม่ใส่ผงชูรสก็ ไม่รู้นะครับผมใส่ครับ แซ่บ ให้มันได้กลิ่นน้ำมะนาวขวดนิดนึงนะครับ ไม่ต้องยังไม่สุกเลย เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมอูมามิ แล้วใส่ น้ำปลาสักช้อนดีกว่า
ก็ไปดูตอนสุกกันเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยมีฟองเราก็ตักทิ้งนะครับ แบบนี้ครับตักให้ทิ้งให้หมดเลยนะครับ ให้น้องๆตักทิ้งนะครับ ไปชมกันต่อไปเลยนะครับ
สุกแล้
สุกแล้วนะครับกับไก่ต้มน้ำปลานะครับ
ว
เพิ่มสีสันด้วยนี่ครับผักชีนะครับโรยหน้าครับ ชีโรยหน้าเพิ่มสีสัน นิดหน่อย เพิ่มสีสันนิดหน่อย
แต่หนูไม่ช
เดี๋ยวเรามาชิมน้ำกันนะครับว่าเป็นยังไง
อร่อยมันก็อร่อย
สดสด บอกท่านผู้ชมดิบอกน้องๆเพื่อนๆดิ
อร่อย
อร่อย
แต่ไม่ยังไม่ได้กินเนื้อมันเลยอะ แต่อยากกินมาก
อันนี้ของพ่อ
แล้วของหนูล่ะ
นี่นะครับ ของพ่อหมึก อันนี้ของน้องเม็ดบัว
โอ้โหของน้องเป็นตัวใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเรามาชิมเนื้อกันนะครับ
เรามากิน กัน
เดี๋ยวนะครับนี่เดี๋ยวเม็ดบัวรอพ่อก่อน
ไม่รอละ
เดี๋ยวรอก่อน
<laughs>
นี่นะครับ
เดี๋ยวไปปวดจะตัก
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับราดลงไปเลยนะครับ รอพ่อก่อน
เป็นพวกแกเฉยๆ เรามาลองชิมกัน
นี่นะครับท่านผู้ชม นี่กินแบบนี้กินแบบนี้ กล้ากินไหม
ไม่เอา
อ่ะกินพร้อมกันกินพร้อมกันเอากินก่อนเลย อ่ะกินก่อนเลยเนี่ย นี่ครับ ชิมเลยนะครับ เอา
ยังไม่กินไม่ได้เล
เอากัดนี่กัดตรงนี้
ย อร่อย อร่อยเหมือนกัน อ
อ
ร่อ่ย
ร อย ก็ จบไปแล้วนะครับกับคลิปทำ ไก่ต้มน้ำปลานะครับสำหรับครัวน้องเม็ดบัว วันนี้พ่อหมึกกับน้องเม็ดบัว ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
ติดตามชมนะครับว่าพ่อหมึกกับน้องเม็ดบัวจะมาทำอะไรกินกันอีก ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูน้องเม็ดบัวกินนะครับ ครับน้องเม็ดบัวกิน
<laughs> เว้นมือเลย
นี่ครับของพ่อหมึกครับ จิ้มซีฟู้ด
อร่อย
ให้น้ำซด
น้องเม็ดบัวดู
เอามา กินเยอะๆลูก ข้าวด้วย
นี่ซื้อมาให้ด้วยนะ
ครับ ครับผักแก้มนั้น ผัก พอละ